รายงานสถานการณ์โควิด
ฝากเพลงเพลงนี้ลิ้วลอยตามลมฝากความรักให้คลายระทม
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับมารายงานตัวในช่วงของวันหยุดสบายๆอย่างนี้นะครับแต่ทีมงานของทางสปกสบคชุดเล็กนี้วันนี้ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่วันนี้ก็มีนางสาวไทยสองคนมาเข้าร่วมประชุมกับเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ แนะนำในช่วงตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับว่าเธอทั้งสองคนจะได้มาช่วยนำเสนอชุดข้อมูลในสัปดาห์ข้างหน้านี้เป็นอย่างไรวันนี้เพิ่งจะ ได้มาเข้าสู่การประชุมอย่างเป็นทางการนะครับ ครับมารายงานเรื่องของสถานการณ์นะครับสองร้อยสามสิบรายสำหรับเคสใหม่วันนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเลขยืนยันสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบ รายนะครับแล้วก็หายป่วยไป แปดพันเก้าร้อยหก นะครับมีเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคน มาดูในรายละเอียดของ ตัวเลขที่เป็น ระลอกใหม่นี้นะครับตัวเลขรวมยังอยู่ที่ ไม่ใช่อยู่ที่เพิ่มขึ้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เป็นการแยกแยะออกมานะครับเป็น แปดสิบสาม คนมาจากเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ หนึ่งร้อยยี่สิบหก รายก็มาจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนนะครับโดยส่วนใหญ่ก็มาจากสมุทรสาครนี่แหละครับที่เราบอกว่าเป็นจุดที่ถ้าพูดถึงก็คือเป็นเหมือนกับเป็นกองไฟที่ยังมีไฟลุกอยู่นะครับซึ่งเราจะต้องเข้าไป ดูแลจัดการอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ หายป่วยวันนี้เพิ่มขึ้น หกร้อยสิบแปด นะครับเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคนวันนี้ ก็นำเรียนถึงรายละเอียดของผู้เสียชีวิตนะครับก็เป็นเคสที่ เป็นผู้ป่วยชายอายุ หกสิบเจ็ด ปีนะครับ ภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพเรื่องของประวัติโรคประจำตัวตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับไม่ทราบเรื่องตรงนี้โดยส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าเราจะรู้ว่ามีมีมีแต่อันนี้ยังอยู่ในการสอบสวนอยู่นะครับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาก็มีประวัตินะครับว่าไป สถานบันเทิงนะครับในช่วงดึกๆสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวานะครับในช่วง ดึกด้วยเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ทำไมถึงต้องมีข้อกำหนดของทางศบคมา ปรากฏในการที่จะต้อง ขอให้สถานบันเทิงทั้งหลายเนี่ย ปิดโดยเร็วนะครับซึ่งตรงนี้เป็น เรื่องที่ เกี่ยวโยงกันแล้วก็เชื่อมโยงมากับรายที่เสียชีวิตนี้ด้วยนะครับเขามีอาการ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นะครับมีไข้ไอเสมหะแล้วก็น้ำมูกนะครับ แล้วพอรับรู้ว่า ยี่สิบเก้า ธันวาเนี่ยรับทราบว่าพนักงานที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยติดโควิด เขาก็เลยไปตรวจ ไปตรวจวันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเลยนะครับสามสิบผลออกมาครับว่า พบว่าติดโควิด ก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล จากสามสิบธันวามาถึงเมื่อวานนี้นะครับประทานโทษครับสิบสี่มกราคมนะครับ ก็มีอาการเป็นลำดับมาก็คือมีปอดอักเสบแล้วก็อาการแย่ลงเหนื่อยมากขึ้นปอดอักเสบรุนแรงมากขึ้นมีโรคแทรกซ้อนคือไตวายเฉียบพลัน แล้วก็เสียชีวิตไปวันที่สิบสี่มกราคม สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีก็ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ที่เป็นครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายนี้ด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตได้ นำมาเป็นวิทยาทานได้ได้ ไม่ได้มีเหตุอย่างอื่นนะครับต้องขอกราบอภัยถ้ามีข้อใดๆที่จะทำให้ครอบครัวไม่สบายใจแต่ว่าท่านเองก็ เป็นผู้ที่ได้พบกับโรคนี้เพราะฉะนั้นหนึ่งรายที่ ได้ ทนทุกข์ทรมานแล้วก็เสียชีวิตจากนี้ไปเนี่ยก็จะทำให้อีกหลายรายอีกหกสิบล้านกว่าคนได้เรียนรู้ต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับครอบครัวนะครับ มาดูในเรื่องที่เป็น ภาพของ แนวโน้มเป็นกราฟเนี่ยนะครับ ครั้งนี้เต็มสัปดาห์แล้วครับ สัปดาห์ที่สองของ เดือนมกราคมเราใช้วันเสาร์เนี่ยนะครับในในครบสัปดาห์นี้เป็นตัวรายงาน วันนี้มีรายใหม่เส้นสีแดงเนี่ยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ยี่สิบเจ็ด นะผมพยายามจะใช้เมาส์นะเอามาแล้วมาแล้วนะครับเนี่ยฮะจะได้พูดตรงกันนะครับหลายคนบอกว่าต้องใช้ pointer หน่อยนึง นี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า สองพันหกร้อย จากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่พีคสูงสุดลดลงมาเหลือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็ ขอบคุณที่ช่วยกันครับในหนึ่งสัปดาห์เราสามารถกดกราฟตัวนี้ลงไปได้แต่ตัวเลขสะสมก็ยังเป็นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ อยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าลดลงไปเรื่อยๆตัวนี้ก็จะค่อยๆลงนะครับเพราะฉะนั้นต้องลดตัวรายใหม่นี้ให้ได้ก่อน นะครับต้องลดตรงนี้ให้ได้ก่อน มาดูในภาพของ ผสมผสานกันระหว่างรายใหม่ต่อวันนะครับกับที่เป็นการค้นหาเชิงรุกในชุมชนนะครับเป็นกราฟแท่งสี เหลืองเนี่ยนะครับก็เรายังทำอยู่ตลอดนะครับทำขึ้นมาแล้วก็รายงานเข้ามานะครับวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่แปดสิบสามกับค้นหาเชิงรุกในชุมชนอีกก้อนหนึ่งก็เลยทำให้เกิดขึ้นที่สองร้อยกว่าคนที่รายงานในวันนี้นะครับ กรุงเทพมหานคร สิบสองรายนะครับสมุทรสาครห้าสิบห้ารายเกิดอยู่ในแยกออกมาว่าเป็นผู้ป่วยรายใหม่ในระบบเฝ้าระวังและมารับการบริการส่วนในเชิงรุกตัวเลขที่เป็นสามหลักยังอยู่ที่สมุทรสาครนะครับหนึ่งร้อยสิบรายส่วนใหญ่ก็เป็น แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้ แล้วก็ไปดูนะครับอยู่ใน เอส คิว นะครับก็เยอรมันสามรายนะครับผมรายหนึ่งหนึ่งหนึ่งรายทั้งหลายอ่านดูตามนั้นนะครับแต่ว่าที่มีเยอะนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือสหราชอาณาจักรก็คือจากอังกฤษเจ็ดราย ซึ่งตรงนี้ก็ตั้งคำถามกันเมื่อเช้านี้ที่ประชุมของ อี โอ ซี นะครับของที่กระทรวงสาธารณสุขว่าก็จะต้องมีการเข้าไปหาวิธีที่จะแยกแยะว่าเป็นเชื้อชนิดไหน ซึ่งสิ่งที่เคยมีข่าวตามสื่อมวลชนว่าสายพันธุ์ที่มาจากทางสหราชอาณาจักรนั้นนะครับจะแพร่กระจายได้เร็วแล้วก็เป็นที่น่ากังวลแล้วก็กระจายไปทั่วยุโรปเนี่ยนะครับ แต่ณตอนนี้เราก็ให้เขาอยู่ใน ในสถานที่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 ควบคุมได้แล้วนะครับตุรกีหกรายนะครับ มาดูภาพรวมของทั้งประเทศนะครับจะเป็นกราฟหลายสีหน่อยนะครับวันนี้พยายามทำความเข้าใจสิ่งที่ นั่งคุยกันในสบกสบคหรือสบคชุดเล็กเมื่อเช้านี้ก็คือ อยากจะนำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงสถานการณ์วันนี้เมื่อวานนี้เดือนที่ผ่านมาสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าทั้งหลายว่าเป็นอย่างไรเอาซ้ายสุดก่อนแล้วกันนะครับ ซ้ายสุดก็คือสีเหลืองเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของสะสมนะครับ สะสมคืออะไรครับสีแดงสุดเนี่ยก็คือตั้งแต่เกิดเหตุมา เอาตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวานะครับถึงสิบหกมกรานี่ครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ สะสมเป็นยังไงครับก็จะเห็นสีแดงนะครับกระจุกตัวอยู่แถวภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็กระจายตัวออกไปเป็นสีเหลืองนะครับที่พุ่งออกไป <coughs> ส่วนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอันนี้จะเป็นชุดของสีแดงและสีชมพู ถ้าเยอะหน่อยหนึ่งนะครับก็คือ <coughs> ติดเชื้อและรักษาตัวอยู่มากกว่าหนึ่งร้อยรายนะครับมีอยู่สามจังหวัด แล้วก็กระจายตัวไปนะครับ <coughs> ขอไปครับ <coughs> นะครับ <coughs> ก็ พูดเยอะนะครับวันนี้ <coughs> ก็เดี๋ยว เขาบอกว่าหมอกระแอมกระไอบ่อยๆเนี่ย เป็นอาการหนึ่งด้วยหรือเปล่านะครับผมพยายามดูแลตัวเองอยู่นะครับก็ยังไม่ได้พบเชื้ออะไรยังไงนะครับแล้วก็พักผ่อนเต็มที่แต่ว่าบางทีบางครั้งก็ใช้เสียงเยอะไปสักนิดหนึ่ง <coughs> เอามามาแล้วครับ ก็ไปที่ มีเรื่องของการรายงานในช่วงเจ็ดวันแล้วก็ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ <coughs> ก็จะพบว่า สีเขียวกับสีเหลืองขวามือเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า มีพื้นที่ที่เป็น <coughs> ไม่มีรายงานมาก่อนเลยเนี่ยสิบเจ็ดจังหวัดสีเขียวนะครับแล้วก็ในช่วงที่เจ็ดวันที่ผ่านมามีรายงานผู้ติดเชื้ออยู่สามสิบจังหวัดแล้วก็ไม่มีรายงานในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันที่ผ่านมาอีกสามสิบจังหวัดอย่างนี้ฮะอันนี้คือปัจจุบันในขวามือเนี่ยก็อยากจะให้ออกมาเป็นสีเขียวสีเขียวให้เยอะๆขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นภาพสถานการณ์นี้เป็นรายสัปดาห์หรือรายวันจะนำมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ตารางที่จะแสดงต่อไปนี้ก็จะแขวนเอาไว้อยู่ใน เฟซบุ๊กของ ศูนย์ข้อมูลโควิดนะครับ ตั้งแต่สมุทรสาครตอนนี้ตัวเลขเข้าไปแล้วที่ สามพันแปดร้อยหกสิบสาม วันนี้ ตัวเลขวันที่สิบหกก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าจะเห็นว่า ถ้าตัวไหนสีแดงเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ชลบุรีก็เป็นสีแดงวันนี้นะครับสิบรายนะครับแล้วก็แต่กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ยี่สิบเจ็ดวันนี้สิบสองก็ลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ไป ดูเร็วๆนะครับอื่นๆเนี่ยก็สามรายสองรายหนึ่งรายนะครับก็กระจายกันไปครบทั้งหมดหกสิบจังหวัดนะครับก็จะฝากชุดข้อมูลนี้ไว้ให้ทุกๆท่านได้ดู ผมจะเข้าไฮไลท์ของวันนี้ที่อยากให้ทางสื่อมวลชนแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ดูดูทางบ้านเนี่ยได้รับทราบนะครับเมื่อเช้านี้คุยกัน ที่กระทรวงสาธารณสุขท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานนะครับอันนี้มีท่าน ศาสตราจารย์เกียรติคุณอาจารย์ นายแพทย์อุดมคชินทร <coughs> ได้ <coughs> ฝากให้เราวิเคราะห์กันนะครับว่าให้เห็นภาพ ว่า คลัสเตอร์หนึ่งหรือกลุ่มก้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดผลอะไรอย่างไรในประเทศไทยบ้างนะครับเราพบว่าอันแรกเลยนะครับมาดูที่บ่อนการพนันของภาคตะวันออก ที่เราได้ข่าวกันตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เกิดขึ้นที่ระยองชลบุรีจันทบุรีหรือตราดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะเห็นนะครับว่า ก้อนที่ เกิดขึ้นจากสีแดงที่อยู่ที่ ส่วนของภาคตะวันออกเนี่ยกระจายไปจังหวัดต่างๆนะครับที่ออกไปรายล้อมเนี่ยนะครับมีออกไปถึงนี่ฮะขวาสุดเนี่ยคืออำนาจเจริญนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์บนสุดก็คือเชียงใหม่ลำพูนนะครับกาญจนบุรีขอบด้านนี้ก็เจอไปนะครับอันนี้ รวมทั้งหมดเจ็ดร้อยสองราย มีคนเสียชีวิตสองคนจากเหตุการณ์คลัสเตอร์นี้เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับผู้ชายแค่หนึ่งจะเห็นนะครับว่า วันที่แถลงข่าวเนี่ยเป็นวันที่อยู่ตอนเนี่ยฮะสักประมาณสิ้นปีพอดีนะครับ แล้วก็กลุ่มก้อนเนี่ย ขึ้นมาพอเราเกิดมาตรการแล้วพอควบคุมได้ก้อนทั้งหลายก็ลดลงมา แต่ ถึงวันที่สิบก็เริ่มค่อยๆติดกับพื้นนะครับงั้นถ้าบ่อนไม่มีนะครับพื้นที่ของการเล่นการพนันไม่มี ตรงนี้ต้องรอไปอีกจากที่ไม่มีอย่างนี้อีกไปอีกสิบสี่วันเราถึงจะมั่นใจนะครับว่า กองไฟกองนี้ก็จะดับลงไปได้นะครับมาดูสถานบันเทิงในกทมนะครับก็จะเห็นนะครับว่า จากกรุงเทพมหานครกระจายไป เชียงใหม่ลำพูนน่านเลยกาญจนบุรีนะครับนนทบุรีฉะเชิงเทรารอบๆนี้ไปถึงระยองเนี่ยนะครับเนี่ยกลุ่มก้อนนี้นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดรายนะครับทำให้เกิดการเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ แล้วก็เป็นหญิงอันนี้ หนึ่งจุดสองหก ป่วยมากกว่าผู้ชายสังเกตนะครับครั้งนี้ผู้หญิงก็จะเยอะกว่าด้วยรวมถึงสถานบันเทิงด้วยก็ยังเยอะอยู่นะครับครั้งนี้ก็เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยนะครับกลุ่มก้อนนี้ เพิ่งจะมาโด่งเอาเมื่อ สัปดาห์ก่อนหน้านี้เองคือเจ็ดเนี่ยฮะพีคสุดในวันที่เจ็ดนะครับถึงตอนนี้ สิบห้า สิบหก ก็ยังมีรายงานประปรายอยู่เลยนะครับ นั่นหมายถึงว่า กระบวนการมาตรการต่างๆที่เราใช้กันตอนนี้เต็มที่แล้วหรือยังเพราะฉะนั้นต้อง ถามคนของกทมที่พวกเราร่วมมือกันเต็มที่ไหมกับเรื่องพวกนี้แม้ว่าตอนนี้สถานบันเทิงจะปิดไปทั้งหมดนะครับ แต่ว่าไปกลุ่มก้อนที่สอง สามแล้วไปเข้าไปในครอบครัวบ้างแล้วหรือยังนะครับครอบครัวท่านมีใครบ้างไหมที่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นสถานบันเทิงปิดไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีการรายงานตรงนี้อยู่แสดงว่าก็เป็นเกิดจากการติดต่อกันในในชั้นอื่นๆไปอีกนะครับ สนามชนไก่ที่อ่างทองอันนี้เหตุเกิดอยู่ที่ สีแดงอยู่ตรงนี้ที่อ่างทองเนี่ยนะครับก็กระจายไปไกลสุดก็ไปถึงขอนแก่นนะครับรอบๆนี้ก็ยังอยู่ในละแวกนี้กันอยู่นะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มก้อนนี้เพิ่งจะมาเกิดรายงานกันในช่วงช่วงตอนนี้นะครับ พีคสุดคือวันที่เก้านะครับก็คือสัปดาห์ก่อนหน้านี้เองนะครับแล้วนี่ก็ทิศทางยังโชคดีว่ากำลังลงมาเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีบ่อนเหมือนกันนะฮะบ่อนไก่สนามชนไก่ซ้อมไก่อะไรก็แล้วแต่ก็จะ ไม่ได้เกิดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนี่มีผลกระทบต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารายโชคดียังไม่พบผู้เสียชีวิตนะครับอันนี้ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงหนึ่งต่อ ศูนย์จุดสามสี่ นะครับเป็นกีฬา จะเรียกกีฬาดีไหมล่ะฮะเป็นชนิดประเภทหนึ่งของการพนันซึ่งผู้ชายใช้เอ่อ เขาเรียกอะไรถูกกับจริตของผู้ชายซะมากกว่านะครับตรงนี้ ส่วนของตลาดกลางกุ้งนะครับซึ่งเกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะครับตัวเลข อันนี้แยกจาก กลุ่มของ ทางกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่ประมาณ สามพัน กว่านะครับแยกออกมาว่ากระจายไป จังหวัดอื่นๆนะครับ อันต้องบวกรวมจริงๆแล้ว สามพันหกร้อย กว่ารายเท่าที่เมื่อกี้ผมรายงานจำได้ไหมฮะ ผมเองก็จำตัวเลขไม่ได้ สามพันแปดร้อยหกสิบสาม รายนะครับ แต่เราคัดแยกมาเฉพาะที่กระจายไปทั่วประเทศใน จังหวัดอื่นๆนอกจากสมุทรสาครนับมาได้ห้าร้อยหกสิบสี่รายนะครับในกระจายไปถึงสี่สิบสามจังหวัด นี่จากตลาดกลางกุ้งนะครับกระจายไปเนี่ยฮะเห็น กราฟออกเอ่อประธานโทษครับเป็นแผนที่ประเทศไทยกระจายออกไปทั่วประเทศไกลสุดนะครับถึง ใต้สมุทรนราธิวาสเลยนะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันนะครับขวาสุดก็ไปถึงอุบลราชธานีติดขอบชายแดนหนองคายถึงข้างบนด้วยนะครับ มีเห็นเป็นกลุ่มก้อนที่เห็นเนี่ยนะครับจะเยอะที่สุดคือกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมาเนี่ยฮะเห็นเป็นประปรายขึ้นมาถึงแม้วันที่สิบเอ็ดก็คือภายในสัปดาห์ หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับส่วนของจังหวัดอื่นๆทั้งหลายที่เป็นสีเขียวเนี่ยเริ่มลดลงเริ่มหายไปหมายถึงต่างจังหวัดไม่ค่อยจะมี แต่นนทบุรีนะครับเนี่ยฮะ ที่ใกล้ๆนี้ยังเป็นกลุ่มก้อนที่ยังต้องระมัดระวังกันอยู่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะครับ สุดท้ายครับที่จะมาให้เห็นก็คือการ <coughs> สรุปผู้ที่เสียชีวิตไปทั้งหมดจาก เหตุการณ์การระบาดในระลอกใหม่นี้ก็คือทั้งหมดสิบรายที่เสียชีวิตทางกองระบาดวิทยาได้นำประวัติของผู้เสียชีวิตออกมานะครับเพื่อที่จะได้ให้เห็นสิ่งที่เราเน้นย้ำกันก็คือว่า อายุน้อยๆบวกกับมีโรคประจำตัว มาเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเสียชีวิตแล้วนะครับ วันแรกที่เรารายงานผู้ผู้ป่วยที่เสียชีวิตในระลอกนี้คือยี่สิบแปดธันวาคมอายุสี่สิบห้าเองนะครับอันนี้เป็นเบาหวานแล้วก็โรคหัวใจ สี่สิบสี่ในถัดมานะครับก็เป็น <coughs> รายนี้ไม่มีโรคประจำตัวแต่ว่าไปเที่ยวสถานบันเทิงนะครับอันนี้วันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สี่สิบเจ็ดปีนี่นะครับก็มีประวัติ เบาหวานนะครับ แล้วก็หลังๆมานะครับหน้าหลังก็ยังมีอีกห้าสิบสามปีนะครับ นำเรียนว่าเป็นเรื่องที่ต้องรายงานสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบข้อมูลแล้วก็เอาไปปฏิบัติในการดูแลตัวเองนะครับครับผมไปที่คำถามเลยครับฟลุกครับ
ค่ะเป็นคำถามเรื่องของสถานการณ์ในกรุงเทพค่ะที่เมื่อสักครู่ท่านโฆษกบอกว่าเรายังพบจำนวนผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้อที่ยังพบในรายวันอยู่อย่างนี้เรื่องของมาตรการกทมจะมีมาตรการเพิ่มเติมหรือไม่รวมถึง สาเหตุหรือว่าปัจจัยต่างๆในกทมเนี่ยค่ะเกิดจากอะไรคะ
ครับก็ ในกรุงเทพมหานครเป็นเรื่องที่เมื่อเช้านี้ก็คุยกันในที่ประชุม อี โอ ซี ทั้งที่กระทรวงแล้วก็มาประชุมในศบคด้วยนะครับว่า เราเป็นห่วงกังวลเนื่องจากเคสเนี่ยยังมีอยู่พอสมควร จะให้ดูเป็นกราฟแยกเฉพาะของกรุงเทพมหานครนะครับที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่า พีคสูงสุดจะอยู่วันที่เจ็ดเนี่ยสี่สิบเก้ารายนะครับ แล้วก็ ค่อยๆลดลงมาแต่ยังเป็นตัวเลขสองหลักมาตลอดนะครับนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์มาตั้งแต่ ประมาณสัก กลางเดือนธันวาถึงตอนนี้นะครับกราฟก็ยังเป็นลักษณะของการ ขึ้นเนิบๆแล้วก็เหมือนแนวโน้มจะทรงๆตัวอยู่ก็เอาขึ้นกราฟไม่ทันใช่ไหมฮะ ก็จะได้เห็นภาพนี้ว่า เป็น สิ่งที่เราจะต้อง ได้ รับทราบรับรู้กันนะครับกรุงเทพมหานครนี่ฮะพีคสูงสุดยังอยู่ที่วันที่เจ็ดก็คือหลังปีใหม่มานี่เองฮะ มาตรการเราออกไปวันที่สี่นะครับ หลังวันที่สี่มายังพุ่งกันอยู่เลยนะครับงั้นถ้าเราร่วมมือกันมาในจากสี่ถึงสิบเจ็ดเนี่ยจะครบประมาณ สิบสี่วัน แนวโน้มน่าจะดีขึ้น แต่สองหลักเราก็ยังไม่ค่อยไว้วางใจประเด็นปัญหาที่ทาง ที่ประชุมของทางกระทรวงสาธารณสุขคุยกันก็คือว่า มีหลายรายที่เป็นผู้สัมผัสคือคนที่ป่วยเนี่ยโอเคพอพูดปุ๊บเอาเข้ามารับการรักษาแล้วเข้าโรงพยาบาลนะครับ แต่ผู้ที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย เราตามเขาเราแจ้งเตือนเขา นะครับบางทีเขาก็ไม่ว่างที่จะมาอาการยังไม่ออกนะครับ ก็เลย ไปทั่วทุกที่หลายที่ ประเด็นปัญหาคืออยู่ตรงนี้แหละครับว่าทำยังไงที่ผู้ที่มีประวัติเสี่ยงสูง ที่ เป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยรายก่อนขอให้ท่านอยู่กับที่ อยู่บ้าน แล้วไปรับการตรวจทันทีครั้งต้องตรวจอย่างน้อยสองครั้งนะครับครั้งแรกคือ ถ้าได้รับทราบแล้วสัมผัสกับผู้ป่วยที่เสี่ยงสูงปุ๊บก็รีบไปตรวจเลย และถ้าผลยังไม่ใช่ นะครับคือผลยังไม่เจอ ซึ่งเป็นไปได้ว่าคือหนึ่งคือไม่ป่วยเลยกับอันที่สองคือยังอยู่ในระยะฟักตัวอยู่ ท่านต้องรอครั้งที่สองอีกก็คือวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดนะครับวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดไปตรวจ ซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับระหว่างนี้ท่านต้องอยู่บ้านต้องไม่ไปไหนเลยนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้เป็นอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วเราเห็นคลัสเตอร์นี้พอเสร็จแล้วก็ไปติดคนในบ้านนะครับติดเด็กๆลูกเล็กเด็กแดงหรือคนสูงอายุขึ้นมาอีกโดยที่ท่านไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นแยกออกมาเลยครับทำแบบเข้มเหมือนอย่างที่เราเคยทำนะครับต้องแยกสำรับอาหารแยกห้องแยกอะไรทั้งหลายไปเลยถ้าท่านเป็นผู้ที่เสี่ยงสูงตรงนี้นะครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยวข้อกำหนดหรือข้อปฏิบัติอะไรต่างๆในรายละเอียดของทางกรุงเทพมหานครกับทางสปคมหมายถึงทางกรมควบคุมโรคที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกรุงเทพจะแจ้งในรายละเอียดให้ทราบอีกทีหนึ่งในวิธีการอีกทีนะครับ
ค่ะวันนี้หมดประเด็นของคำถามแล้วค่ะ
ครับผมก็ ใน ครั้งนี้นะครับอยากจะได้ให้เห็นนะครับผู้ช่วยโฆษกสองท่านวันนี้มา เข้าที่ประชุมกันกับเราในการประชุมสบกสบคนะครับโดยที่มีการประชุมกันทุกเช้านะครับคุณหมอเบิร์ตกับคุณหมอบุ๋มนะครับก็มารับหน้าที่กันอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับผมบอกให้เขายืนห่างกันเกินสองเมตรนะครับแล้วก็เปิดหน้าเปิดตากันสักหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้ยังไม่ได้ออกเสียงกันนะครับแต่ว่าให้เธอได้มาเรียนรู้ในภาพงานภาพรวมของทางการ จับประเด็นของการ ประชุมนะครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งเราจะต้องมาเป็นผู้ที่รายงานต่อประชาชนซึ่งก็ในสัปดาห์หน้าครับทั้งสองคนก็จะมา ร่วมกันทำงานนะครับก็จะสลับนะครับกันมาทำงานเพื่อเพราะว่าทุกคนมีงานประจำงานสำคัญของตัวเองก็เรียนรู้ร่วมกันแต่ว่าเราก็จะประชุมเจอกันทุกทุกเช้าเพื่อสกัดชุดข้อมูลที่สำคัญและจำเป็นมาบอกกับพี่น้องประชาชนก็ขอยืนยันถึงความเข้มแข็งของทีมงานของเราแล้วเราจะสู้กับโรคนี้ไปด้วยกันขอต้อนรับของทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอย่างนี้ทุกวันนะครับกราบขอบพระคุณครับ